สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนาและเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องของโรคเน่าคอรวงสำหรับข้าวนะครับมันมีสาเหตุมาจากอะไรและมีอาการเป็นอย่างไรและจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรเราไปชมด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือข้าวที่เป็นโรคเน่าคอรวงนะครับ เขาถอดรวงออกมาเรียบร้อยแล้วครับปกติเวลาถอดรวงออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นข้าวน้ำนมก่อน แบบนี้นะครับ จะเป็นข้าวข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือนกับน้ำนมนะครับเป็นน้ำออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็จะค่อยๆที่จะเหลืองนะครับจากสีเขียวๆเนี่ยก็ค่อยๆที่จะเหลืองแต่ว่าเมื่อถอดรวงออกมาแล้วเป็นแบบนี้ครับเม็ดลีบเลยครับ นี่แหละครับเรียกว่าโรคเน่าคอรวงซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือโรคข้าวไหม้นั่นเองนะครับแต่ว่ามันมีช่วงระยะเวลาที่ระบาดอยู่3ช่วงระยะเวลาคือช่วงระยะเวลาที่1ที่มันระบาดก็คือช่วงที่เป็นต้นกล้าอ่อนๆอยู่นะครับเมื่อเราถอนมาแล้วก็ปักดำลงไปอาการจะเกิดขึ้นเมื่อ 5-7 วันครับหลังจากที่เราปักดำลงไปมันจะเป็นเหมือนกับมี เชื้อราชนิดหนึ่งนะครับที่มากินที่รากของเขาทำให้รากของเขาเนี่ยเน่าเลยนะครับแล้วก็ตรงข้อป้องของเขาก็เน่าเลยบางทีก็อาจจะมีเป็นใยสีชมพูอ่อนๆออกสีขาวนะครับเป็นเส้นใยอยู่ที่ข้อป้องของเขาสาเหตุก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับที่มันกินรากและก็ข้อของป้องข้าวครับ ส่วนระยะที่2ที่จะเป็นก็เป็นช่วงที่ข้าวกำลังจะแตกกอครับในช่วงที่ข้าวแตกกอมันจะมีข้อของต้นข้าวนะครับข้อบางข้อที่มันอยู่เหนือน้ำขึ้นมานิดหนึ่งครับแล้วก็อยู่ใต้น้ำข้อนั้นแหละครับมันจะเป็นเชื้อราจะทำให้ต้นข้าวนะครับแคะแกรนแล้วก็ตายไปในที่สุดครับส่วนระยะที่3ก็คือเนี่ยแหละครับ ที่เป็นระยะที่ถอดรวงที่เรียกว่าโรคเน่าคอรวงครับ เนี่ยครับแบบนี้เลยถอดยอดออกมาก็เน่าเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเน่ายังไงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าระบาดเยอะๆเนี่ยโอ้โหน่าสงสารชาวนานะครับ เนี่ยครับมันจะเน่าตรงนี้ครับ ผมจะแกะให้ดูเลยเนี่ยครับ มันจะเน่าตรงคอรวงตรงนี้ นี่นะครับ เนี่ยชี้ให้เห็นเลยนะครับว่ามันเน่าคอรวงแบบนี้ครับ เนี่ยถ้าเราแกะดูข้างในเราจะเห็นว่ามันเป็นเชื้อรานะครับ เนี่ยครับมีเชื้อราอยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหมครับมันมีเชื้อราอยู่ทำให้มันเน่าคอรวงครับเป็นแบบนี้เลย แต่โชคดีที่นาของผมนะครับระบาดไม่ค่อยเยอะครับมันเป็นช่วงปลาย นะครับซึ่งมันถอดรวงออกมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเน่าคอรวงเป็นยังไงนะครับดูใกล้ๆเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับมันเน่าที่ตรงนี้เลยครับ ถ้าแกะดูก็จะเห็นว่าเป็นเชื้อรานะครับเนี่ยครับ เป็นเชื้อราเลย วิธีการแก้ไขค่อนข้างที่จะยากและก็ลำบากมากครับแต่ว่ามันมีวิธีการป้องกันครับ วิธีการป้องกันก็คือในช่วงที่เราหว่านข้าวนะครับให้เราเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยครับไปแช่ในเชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือบิวเวเรียนะครับเพื่อที่จะกำจัดเชื้อราก่อนอันนี้เป็นวิธีการป้องกันส่วนวิธีการแก้ไขค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับเราก็ใช้เชื้อราบิวเวเรียนะครับแล้วก็เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับในการฉีดพ่นแต่ที่ทุ่งนาของผมตอนนี้ มันไปไกลแล้วนะครับ เชื้อพวกนี้ก็ระบาดไม่ค่อยจะเยอะผมก็เลยปล่อยไปเลย นะครับ เนี่ยครับ มันระบาดนิดหน่อยเองนะครับไม่ได้ระบาดเยอะครับมีรวงสองรวงนะครับ เนี่ยครับมีไม่เยอะผมก็เลยปล่อยไปเลย วิธีแก้ไขอาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแต่วิธีที่ง่ายที่สุดคือการป้องกันไว้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ